สวัสดีครับ ผมแนทครับ วันนี้ผมอยู่กับกีตาร์ Schecter Reaper-6 โอ้โห Reaper นี่ก็ยมทูตเลยนะแปลว่ายมทูต นี่มาในแบบลุคโหด หน้าตาแบบ เมทัลกีตาร์เมทัล modern สมัยนี้เลย อ่ะ ดูกันให้ทั่ว ฟึบข้างหลัง ครับ เริ่มจาก body กันก่อน ให้ดูลายไม้ข้างหลัง Swamp Ash ครับ น้ำหนักไม่เยอะเลย Swamp Ash ใครที่กลัวว่าเป็นไม้ ash แล้ว น้ำหนักเยอะเนี่ย ไม่ต้องกลัวนี่ Swamp Ash ร้อยสาย จากข้างหลังนะครับ next to body โอเค หย่องเป็นแบบ hard tail นะครับ แล้วก็ pick up เป็นของทาง Schecter เองนะครับ ชื่อรุ่น Schecter Diamond Decimator นะครับ ทั้ง 2 ตัวเลย Selector 3 ทาง 1 volume 1 โทน แต่นี่ตัดคอยได้ด้วยครับ คอนี่ก็ Spec เขาโหดนะ คอตัวนี้เดี๋ยวให้ดูทีละนิด เป็นไม้เมเปิลนะครับ 3 ชิ้น อันนี้ก็คือเป็นไม้วอลนัทนะ เส้นๆเนี่ย fingerboard เป็น ebony นะครับ แค่นี้ไม่พอนะ ข้างในยังมี คาร์บอนไฟเบอร์เนี่ย ขนาบกับ เส้น truss rod ให้ความแข็งแรงของคอได้แบบ สุดๆอะใส่สายเบอร์ใหญ่นี่คือแบบไม่งอ แล้วก็ทำหัว reverse หัวกลับสำหรับหัว reverse เนี่ยก็ทำให้ tension ของสายบนเนี่ยกว้างขึ้น ส่วนลูกบิดก็เป็นลูกบิด die-cast ของทาง Schecter เองนะครับ แต่ว่าเป็น 2 สีนะ แหวนของลูกบิดเป็นสีเงินด้วยนะ เท่ดี โอเค ชุดฮาร์ดแวร์อะไหล่ที่เป็นเหล็กเป็นสีดำหมด โอเคครับผม ดูหน้าตาเท่ๆ Spec โหดๆไปแล้ว เดี๋ยวไปฟังเสียงกัน ครับผมหลังจากที่ฟังเสียงกันไปแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างผมว่า มันเป็นกีตาร์ที่ค่อนข้างจะแบบ เวลาเราเล่นสายบนอะ แม่งมันมาก คือแบบ มันตอบสนองมือขวาแบบสุดๆอะมันมีแรงดีดแรงสู้มือแล้วก็เจ้าตัวเนี้ยมัน ถูกสร้างมาเพื่อคนที่ชอบเล่น power chord แบบหนักๆจริงๆนะ คือมันแบบมันสู้มือเรามากอ่ะ คือแบบโอ้โหแบบปิกอัพก็แรงกัด pick มันมากแต่ว่าไอ้ปิกอัพเนี่ยมันไม่ได้แรงอย่างเดียวนะไอ้เสียง clean เขาก็ค่อนข้างที่จะแบบ อ้วนใหญ่เป็นประกายแล้วเวลาเรายิ่งตัด single coil เนี่ย เสียงสายล่างยังมีความกริ๊งกริ๊งใสๆอยู่ เป็นไงกันบ้างครับ ทั้งเสียงและ Spec ของเจ้า Schecter Reaper-6 นะครับ ใครที่มีความเห็นอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่าง ฝากกดติดตามเพจของทางร้านเราไว้ด้วยครับ เพราะว่าเรายังมีกีตาร์หลากหลายแบรนด์หลากหลายรุ่น หลากหลายยี่ห้อเต็มไปหมดเลย ส่วนผมกับ Schecter Reaper-6 ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ